หลังจากที่เราใส่จอเข้าไปแล้วนะครับ กดปุ่มเลยครับ ปุ่มเดียวครับ all in one นะครับ ครับผม สวัสดีครับ ผม NM Family นะครับครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ รีวิววิธีการนะครับ ใช้เครื่อง OCA ในการซ่อมกระจกหน้าจอนะครับผม การซ่อมกระจกหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอแตกนะครับ แตก แต่ว่ายังสามารถที่จะสัมผัสหน้าจอได้นะครับ ภาพอยู่ครบนะครับ โทรศัพท์ หน้าจอโทรศัพท์ประเภทนี้นะครับ สามารถเราสามารถที่จะ ทำการเปลี่ยนเฉพาะหน้าจอที่แตกออกไปได้นะครับ หลักๆจะมีแบ่งออกเป็นการทำงานออกเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่ทำการลอกหน้าจอกระจกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หน้าจอกระจกที่แตกร้าวนะครับ ครับผม แบบนี้นะครับ ลอกแผ่นหน้าจอนี้ออกจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับมีรีวิวหรือว่า โชว์กันแล้วใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะครับผมครับ ก็ขั้นตอนที่สองก็คือเป็นส่วนที่หลังจากที่เราเอากระจกชิ้นนี้ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีเศษคราบกาว ติดอยู่บริเวณ หน้าจอภาพนะครับ เราก็จะทำการ เช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดแผ่นกาว OCA กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็รีดหน้าจอให้เสมอกัน แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือเอาไปใส่เครื่อง แวคคัมสูญญากาศอัดอัดอากาศดูดอากาศนะครับ เพื่อให้หน้าจอกับ กระจกชิ้นใหม่เนี่ยครับ กระจกชิ้นใหม่ อันนี้นะครับให้ดูนะครับ อันนี้กระจกชิ้นที่แตก อันนี้กระจกชิ้นใหม่นะครับ ติดแนบสนิทกับหน้าจอนะครับ เวลาใช้งานจะได้เหมือนหน้าจอที่เป็นปกติไม่เคยแตกมาก่อนนะครับผม ครับ ผมก็จะสาธิตวิธีการใช้เครื่องนะครับ แล้วก็ สาธิตวิธีการติดกาว OCA นะครับ ว่าติดยังไงให้ให้กลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับผมครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนที่หนึ่งไปนะครับ เพราะว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยอ๋อมีให้ดูเยอะแล้วใน YouTube นะครับผมครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ครับในขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ เราก็จะใช้น้ำยาเช็ดหน้าจอ ที่มีจำหน่ายในทั่วๆไปนะครับผมก็เช็ดความสะอาดหน้าจอ เช็ดคราบกาวให้หมดนะครับ อันนี้ผมทำไปบางส่วนแล้วนะครับ เพื่อลดเวลาในการทำงานนะครับผม ลดเวลาในการทำคลิปลงนะครับ โอเคครับ เช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะติดแผ่นกาว OCA OCA ก็ลักษณะคล้ายๆกับ เป็นกาวกระดาษกาวสองหน้านะครับพูดให้เข้าใจง่ายกระดาษกาวสองหน้า แปะลงไปลอกด้าน A ออก ลอกด้าน B ออก แล้วเอากระจก ที่ยังไม่แตกแปะเข้าไป แล้วก็ไปเข้าเครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้ จะต้องใช้ใช้ความชำนาญหรือว่าใช้ การที่ทำบ่อยๆนะครับ ก็จะรู้เทคนิคการทำความสะอาดทั้งหมดนะครับผม สำหรับการใช้งานเครื่องมือแนวนี้นะครับ ผมก็ยังใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องมือเพิ่งจะได้ใช้งานได้ไม่นานนะครับ แต่ก็ทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจนะครับ ลูกค้า ชอบนะครับ เพราะว่าราคาที่นำเสนอลูกค้าเนี่ย ไม่ได้แพงนะครับผม ครับก็เช็ดทำความสะอาดหน้าจอให้ดูใสไม่มีฝุ่นนะครับ ดูตามไปเลยนะครับผม นะครับ เช็ดให้มันใสไม่มีฝุ่นนะครับ จนเราดูแล้วว่าโอเค มันสวยแล้วนะ เราพอใจแล้วนะครับเราก็ติด แผ่นกาว OCA เข้าไปนะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับการที่เราฝึก ทำบ่อยๆนะครับ เจองานบ่อยๆ หรือว่าหัดทำบ่อยๆนะครับ เราก็จะรู้เทคนิคนะครับ ท่านลูกค้านะครับสามารถดูได้นะครับ ก็มีเครื่องที่หน้าจอร้าวนะครับ ภาพยังอยู่ครบ ทัชสกรีนทำทำงานปกตินะครับ ก็ สามารถส่งมาเปลี่ยนกระจกได้นะครับอสอบถามในแชท ได้นะครับ ว่ารุ่นนี้ทำเท่าไหร่ เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับผม ครับ ก็ ลูกค้าประจำใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถมาคุยกันได้ที่ร้านเลยนะครับ ก็ตรวจเช็คสภาพพื้นผิวหน้าจอนะครับ มันก็จะมีจุดมีฝุ่นมีอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็เช็ดให้มันสะอาดนะครับ หลังจากผ่านขั้นตอนนี้ไปอบ ดูดอากาศเรียบร้อย อัดอากาศเรียบร้อย ก็หน้าจอก็จะกลับมาเป็น เหมือนหน้าจอปกติที่ไม่เคยแตกมาก่อนนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ทำความสะอาดหน้าจอพื้นผิวหน้าจอได้สะอาดเป็นที่พอใจแล้วนะครับเราก็จะทำการติด แผ่นกาว OCA นะครับ แผ่นกาว OCA ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ แผ่นกาวสองหน้านะครับผม เราจะใช้ ความ ประณีตในการติดนะครับ เว้นระยะห่างให้พอเหมาะนะครับ โดยจะใช้ลูกกลิ้ง รีดตามนะครับผม อันนี้ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะติดลงไปแล้วจะไม่สามารถดึงกลับขึ้นมาได้อีกนะครับ ติดได้เพียงครั้งเดียวนะครับ เว้นระยะห่างให้พอดีนะครับเผื่อระยะห่างขอบ ทั้งสองด้านครับ ค่อยๆรีดลงไปครับ เหมือนติดสติกเกอร์หรือติด กระดาษกาวบนชิ้นงานทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้กาว OCA ที่แปะลงไปบนหน้าจอ ด้าน A เรียบร้อยนะครับ ขอบที่เหลือนะครับเราก็จะใช้ใบมีด คัตเตอร์แต่งออกตามรอยตามรูปของมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะครับเราก็จะใช้คัตเตอร์หรือมีดคมๆนะครับ หรือใบมีดโกน ตัดตามรอยนะครับผม นี่ครับ เราก็จะใช้ใบมีดโกนนะครับ ครับค่อยๆ ตัดตามขอบนะครับ ขั้นตอนพวกนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง เร่งรีบร้อนนะครับ ทำเย็นใจเย็นๆช้าๆนะครับ ถ้าผิดพลาดแล้วต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับผม ใจเย็นๆนะครับตรงนี้ เครื่องมือนะครับเครื่องมือถูกออกแบบมาให้ใช้งานค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องปรับ การทำงานของเราให้คุ้นเคยกับเครื่องมือนะครับ แล้วก็หา solution ของตัวเองนะครับผมในการทำงานด้านประเภทพวกนี้นะครับ การซ่อมเปลี่ยนกระจกนะครับก็จะมีข้อดีก็คือ ท่านลูกค้าก็จะได้ใช้จอแท้จอเดิมนะครับ ของเดิมที่ลูกค้าเคยใช้งานนะครับนี่คือข้อดีนะครับ จากที่เราตัดกาวออกแล้วนะครับเราก็เอาออกเลยนะครับ เอากาว OCA ส่วนเกินดึงออกนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผม ฝึกทำทำอยู่ทุกวันนะครับผม ท่านอื่นท่านอื่นอาจจะมีเทคนิค ที่ที่ดีกว่านี้นะครับก็ลองปรับประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ฝากถึงท่านลูกค้านะครับถ้าดูคลิปอยู่นะครับสนใจอยากจะซ่อมหน้าจอนะครับเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถทัก พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผม ครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับว่ารุ่นนี้เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ท่านลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงนะครับหรือท่านที่เคยใช้บริการแล้วนะครับจะทราบนะครับว่า ผม ให้บริการในราคาที่ค่อนข้างไม่ได้แพงนะครับ ตามสภาวะเศรษฐกิจ ที่ไม่ดีในปัจจุบันนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้หน้าจอที่ทำการตัดขอบ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะ วางจอเข้าไปในบล็อกเดิมของของตัวมันนะครับคือบล็อกตัวของมันนะครับอันนี้เป็น Samsung Galaxy เอ สิบ นะครับผม ครับ รุ่นนี้มีให้ให้ทำกันทุกวันนะครับเยอะทีเดียวนะครับ สาเหตุที่เราใช้บล็อกตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราวางกระจกกลับไปเนี่ย มันจะได้เสมอกันแล้วก็เท่ากันทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างล่างนะครับผม เอาจอใส่กลับเข้าไปครับในตำแหน่งเดิมที่มันควรจะอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดเราติดโดยไม่มีบล็อกเนี่ยอาจจะทำให้เยื้อง หรือไม่ตรงได้นะครับ เห็นไหมครับจอมันก็จะลงไปในบล็อกเดิมของมันนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการใช้กระจกชิ้นใหม่นะครับ อันนี้เผอิญผมเผลอดึงออกไปแล้วนะครับ ก็ต้องทำการ ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถึงจะมาติด กลับเข้าไปที่ หน้าจอชิ้นใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดกระจกแผ่นนี้ก่อนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย กระจกที่มาใหม่ๆเนี่ยเราสามารถลอกลอกออกแล้วก็แปะลงได้เลยนะครับ แต่บังเอิญผมเผลอ ลอกมันออกไปก่อนนะครับ ต้องทำความสะอาดใหม่อีกครั้งนะครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ผมทำความสะอาดแผ่นกระจกชิ้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ คือ ลอก แผ่นกาว ด้าน B นะครับ ของ แผ่นกาว OCA ออกนะครับ ค่อยๆลอกออกนะครับ ถ้าลอกแรงมันจะติดขึ้นมาเป็นเป็นเป็นแผ่นนะครับ ค่อยๆลอกออกนะครับผม ก็คือต้องใจเย็นเป็นหลักเลยนะครับ ค่อยๆลอกออกนะครับ นี่นะครับ ครับผมเราก็จะมาติดกระจกลงไปที่หน้าจอแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้กระจกก็ลงไปที่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ กดเล็กน้อยครับ เพื่อให้กระจก ติดกับ ตัวหน้าจอแล้วก็เอา ตัวหน้าจอออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเข้าเครื่อง แวคคัมนะครับ หรือเครื่องอัดจอนะครับผม อ่า ตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่สำเร็จดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับผมในขั้นตอนนี้นะครับ ผมได้ standby เจ้าตัวเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเอาหน้าจอที่ เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ เห็นร่องรอยของ อากาศที่อยู่ภายในจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ตัวเครื่องตัวนี้ เพื่อเพื่ออัดอากาศดูดอากาศออก แล้วก็มาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคครับ เปิดฝาขึ้นมาครับ แล้วก็ เอาหน้าจอของเรานะครับ ใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ จัด องค์ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ขยับ นิดนึงครับผม โอเคครับ แล้วก็จะใช้แผ่นรองน้ำบังไว้นะครับ เพื่อกัน หน้าจอติดกับฝาดูดนะครับ อันนี้เป็น โลหะนะครับ ปิดฝาล็อก ทั้ง หกตัวนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิไว้หมดแล้วนะครับ จะใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ หน้าจอก็จะออก มาจากเครื่อง สวยงาม ครับผม จะใช้ปุ่ม all in one ปุ่มเดียวเลยนะครับ ปุ่มเดียวจบการทำงานทั้งดูดทั้งอัดนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เพื่อนช่างท่านใดสนใจนะครับ สามารถ inbox สอบถามได้นะครับ ผมยืนยันว่าใช้งานได้เหมือนเครื่องราคาแพงนะครับ เหมือนเครื่องราคาแพงนะครับ ยืนยันนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับ แล้วก็การที่ทำซ้ำบ่อยๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าท่านมีเครื่องราคาหลายๆหมื่น หรือ หลายเอ่อ หลายหลายหมื่นถึงหลักแสนนะครับ แล้วจะทำงานออกมาสวยเสมอไปนะครับ เจ้าเครื่องเล็กตัวนี้นะครับ ก็ทำได้ไม่แพ้กันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่จอเข้าไปแล้วนะครับ กดปุ่มเลยครับ ปุ่มเดียวครับ all in one นะครับ ขั้นตอนนี้ดูอากาศออกนะครับ ติดลบประมาณ ลบประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับ ใช้เวลาอัด ใช้เวลาดูดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็เช็ค เช็คตำแหน่งต่างๆของเจ้าตัว ล็อกนะครับ ว่า มีการหลุดหลวมไหมนะครับ เพราะว่าดูดอากาศออกมันจะทำให้แรงอัด บีบเข้าไปนะครับ โอเคครับ ขอสักแป๊บนึงครับ ดูเวลาเป็นหลักนะครับ ก็หน้าจอแตกก็มีมาให้ทำกันเรื่อยๆนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ทักสอบถามมาได้นะครับ ลูกค้าครับผม หน้าจอแตกเปลี่ยนได้ไหมรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เยอะไปหมดครับผม โอเคครับ นี่เรารอสักครู่ครับเหลือสอง สองนาทีแล้วนะครับ ย้ำนะครับทำงานได้ ไม่แพ้เครื่องราคาแพงนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฝึกฝน การติด การเช็ดนะครับ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวจะตัดจาก ดูดเป็นอัดนะครับ นะครับ เริ่มอัดแล้วครับ ใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ เครื่องตัวเครื่องตั้งอุณหภูมิไว้ที่ห้าสิบห้าองศานะครับผม ถ้าเราจับดูเนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆนะครับ ประมาณห้าสิบกว่าองศานะครับ ก็จะช่วยให้ตัวกาวประสานกันดีขึ้นนะครับ อันนี้จะโฮนไว้ประมาณ โฮนแรงดันไว้ประมาณสี่นาทีนะครับผม หลังจากอัดหลังจากหลังจากอัดอากาศเข้าไปแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ พอเสร็จปุ๊บมันจะเดนลมออกอัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องนะครับ เพื่อนช่างนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สู้เครื่องหลักหมื่นได้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านไว้ใจผม นะครับ ท่านไว้ใจผมให้ผมสั่งนะครับ ยืนยันว่าท่านได้รับของแน่นอนนะครับ ใช้งานได้จริงครับผม รอสักครู่นะครับ สามนาทีครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนโฮนโฮนอากาศ ไว้ในตัว บล็อกตรงนี้นะครับ ลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ ติดปัญหาเรื่องอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับ จะพังจะเสียจะแตก จะปลดล็อกอะไรพวกนี้ครับ คุยกันได้หมดนะครับผม ผมตอบทุกคนนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ สามนาทีครับผม ตอนนี้อยู่ขั้นตอนโฮนอากาศอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น EP สอง ต่อจาก อี พี แรกนะครับผม อี พี แรกก็คือเป็นการแนะนำตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ผมก็ฝึก ฝึกหัดการใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าของทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนนะฮะผม รอสักครู่นะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ท่านที่ชมอยู่นะครับ อาจจะสงสัยนะครับ ว่าตัวหนังสือมันกลับทางครับ อันนี้คือผมใช้กล้องกล้องหน้าด้านกล้องด้านหน้าของโทรศัพท์ ถ่ายคลิปอยู่นะครับผม ครับ รอสักครู่ครับผม หนึ่งนาทีครับ โดยประมาณ แรงอัดอยู่ประมาณร้อย ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ หน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับผม อ่าครับผมศูนย์แล้วครับ พอครบเวลาปุ๊บ เครื่องจะทำการ เดนลมออกอัตโนมัตินะครับ ผมถึงบอกว่าทำงานได้ไม่แพ้เครื่องราคาแพงนะครับผม ขอดูผลงานมันนะครับ ถ้าเอาออกมาแล้วยังมีฟองอากาศอยู่เราสามารถทำซ้ำได้นะครับ ศูนย์ครับผม เรียบร้อยครับ เทลมออกแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราก็เปิดฝาออกได้ครับ ดูกันเลยครับผม ครับ นี่เป็นกาวเก่าของกระจกนะครับ กาวฟิล์มนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับ ผมลอกแป๊บนึงครับ อันนี้เป็นฟิล์มเอ่อกาวตัวฟิล์มที่ติดมากับกระจกนะครับ เดี๋ยวลอกออกแป๊บนึงนะครับผม ร้านที่ขายมาอาจจะเก็บไม่นานนะครับ จนมันเป็นยางนะครับ เดี๋ยวลองใส่บอร์ด แล้วก็ เปิดเทสดูนะครับ โอเคครับ นะครับ ผมเอาบอร์ดมาลองใส่ test ดูก่อน ครับผมเดี๋ยวลอง test จอกันดูนะครับหลังจากที่ ทำการอัดจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูกันเลยครับ เปิดเครื่องครับ มีคราบกาวอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดหน้าจอแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ โอเค ออกไป กด ปุ่มฉุกเฉิน นี่นะครับ เออไม่ได้ขอรหัสลูกค้าไว้นะครับก็เลย เทสให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับผม จบงานได้สวยงามนะครับ ครับ โอเคครับผมท่านใดที่รับชมอยู่นะครับถ้าเป็นลูกค้านะครับ อยากจะส่งงานมาซ่อมนะครับก็ติดต่อได้ที่คลิป ที่ช่องทางใต้คลิปด้านล่างนะครับผมมีทั้งเฟซทั้ง LINE นะครับผมจะโทรมาก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับที่สนใจเจ้าเครื่องทำจอนะครับก็ สามารถ ทัก inbox เข้ามาสอบถามราคาได้นะครับผมจะรับออเดอร์ by order นะครับผมคือเดี๋ยวต้องมีการมัดจำก่อนเล็กน้อยนะครับผม ครับผมยืนยันนะครับว่า สามารถทำจอได้ ไม่แตกต่างจากเครื่อง ตัวแพงๆนะครับผมทำออกมาได้สวยเหมือนเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับว่าการเก็บรายละเอียดของตัวเนื้องานนะครับว่า จะเก็บได้ละเอียดแค่ไหนนะครับ สำหรับผมก็ใช้เวลาฝึกฝนอยู่ประมาณพักพักใหญ่นะครับผม จะมีคราบกาวติดบ้างนะครับเดี๋ยวก็ทำความสะอาด ทีนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ นำเสนอคลิปดีๆต่อๆไปให้ชมอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ